ผมมีโรนัลโดเป็นไอดอลและเออร์ลิงฮาแลนด์ก็มีความใกล้เคียงกับผม และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของนักเตะแมนยูไนเต็ดคนใหม่ลาสมุสฮอยลุน ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับบทสัมภาษณ์ของลาสมุสฮอยลุนนะครับที่มีการพูดเรื่องราวของไอดอลของเขาเอาไว้นะครับรวมไปถึงนะครับมีการพูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ไว้ด้วยนะครับเรื่องเหล่านี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับทางลาสฮอยลุนครับได้เคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่อง YouTube ของศึกเซไดตาลีว่า คุณพ่อของเขานะครับได้มีการแนะนำให้รู้จักกับทางคริสเตียโนโรนัลโดในสมัยที่โรนัลโดยังเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมชอบจิตใจของคริสเตียโนโรนัลโดเขามีความกระหายอยู่ตลอดเวลาในการทำประตู สำหรับผมแล้วเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงเขาต้องการที่จะเป็นสุดยอดนักเตะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมชอบเขามากๆและย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เขาได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับลีกของออสเตรียนะครับในช่วงเดือนมกราคมโดยทางฮอยลุนได้ให้สัมภาษณ์กับโรนัลโดว่า เมื่อคุณถามผมตอนนี้ผมไม่ปิดบังว่าผมเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดังนั้นการได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในความฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม ผมมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอล ผมดูการแข่งขันของแมนยูไนเต็ดอยู่เสมอ ผมเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดและผมก็เชียร์เรอัลมาดริดด้วยในตอนที่โรนัลโดอยู่กับมาดริด โรนัลโดเป็นคนที่ผมชอบมากผมชอบสภาพจิตใจของเขา ผมชอบความทะเยอทะยานของเขาและชอบ passion ของเขา และผมเองก็มีความเป็นนักสู้เช่นกัน นอกจากโรนัลโดแล้วนะครับในการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นนะครับกับลีกของออสเตรียนะครับมีผู้สื่อข่าวครับก็ได้ยกตัวเขาครับไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วฮอยลุนก็ตอบว่า ผมมองว่าเรามีความคล้ายกันเขามีความเร็วผมก็มีความเร็ว เขาถนัดเท้าซ้ายผมก็ถนัดเท้าซ้าย เขาก็แข็งแกร่งผมก็แข็งแกร่งเช่นกัน ผมหวังว่า ระดับเดียวกับเขาได้ แต่อย่างไรก็ตามผมจำเป็นต้องซ้อมให้หนัก และใส่ใจกับสิ่งที่เกิดในสนามให้มากขึ้นด้วย และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของนักเตะอย่างลาสมุสฮอยลุนนะครับที่ได้มีการพูดถึงไอดอลของเขาอย่างคริสเตียโนโรนัลโดและมีการพูดถึงนะครับนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ไว้ด้วยครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าทนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทสัมภาษณ์ของลาสมุสฮอยลุนที่บอกว่ามีโรนัลโดเป็นไอดอลและได้มีการพูดถึงนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์คิดว่าวันหนึ่งทางลาสมุสฮอยลุนจะก้าวไปอยู่ในระดับเดียวกับโรนัลโดและเออร์ลิงฮาแลนด์ได้หรือเปล่าครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ